สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิเชียบานทุกท่านทุกคนครับและวิธีเรียบง่ายครับ
ครับผม
ครับวันนี้เราก็ได้เดินทางมาที่ค่ำๆนะครับเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ อ่าจะได้เดินทางมาตามแนวทาง อ่าเพื่อนบ้านพี่น้องครับตามลาวขามโค้ง ครับช่างจรวดนะครับพี่น้องครับสองล้านผ่านตลอดนะครับพี่น้องครับรอบที่สองนะครับพี่น้องครับสองที่ ยี่สิบหกรอบที่สอง
ยี่สิบหก ครับ
วันที่ยี่สิบแปด เอ่อพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับช่างจรวดเลยครับสวัสดีครับช่างจรวดครับ
สวัสดีครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาติดตาม ติดตามกันคือเดิมคือเก่า มาเว้าเลขลาวด้วยกัน ถ้าคนลาวก็ว่า อยากรวยช้าซื้อเลขไทย อยากรวยไวก็มาซื้อเลขลาว ครับก็ถือว่าเป็นการหยอกเย้าก็ หยอกเย้าก็เสาแย่กันในในกลุ่มนักที่นักเสี่ยงโชคเนาะ
ครับ ครับ
การเสี่ยงโชคนั้น ชอบไปเหมือนกัน ครับถือว่าบางคนชอบหลายอย่างเนาะแต่ใครที่ชอบเลขลาวทางก็ เฮโลสารพามาดูช่องวิธีเรียบง่ายวิถีชาวบ้านเลย มาดูมาติดตามเยอะๆใครที่มาชมคลิปวันนี้ สองล้านรอบที่สอง สองที่ยี่สิบหก รอบที่สองก็ถือว่า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับชม
ครับผม
เป็นการย้ำตัวเลขย้ำตัวชอบ ก็สองล้านสองยี่สิบหกอ่ะซื้อได้หกรอบ เป็นการมาย้ำตัวเลขมาพบปะพูดคุยกัน
ตามภาษาเนาะครับเนาะ
ครับ ครับตามภาษาท่านที่มีโชคก็อยากให้มีโชคต่อไปเรื่อยๆครับก็ถือว่า
ครับ
อยากให้ เลขเข้าทุกรอบทุกรอบ
ครับ
ครับ เลขเข้าเราก็ว่าเข้าเนาะ ไม่มีการเข้าแล้วออกแน่นอนเลขช่างจรวดไม่มีสามารถ เคลื่อนย้ายเลข
ครับ
พระอาจารย์ท่านให้มาแบบไหนก็ให้อย่างนั้น
ครับผม
ไม่มีไปก๊อปเลขใครมาแน่นอนเลขนี้ออกมาตลอด
ครับ
ก็คือ เลขนี้ไปเอาซองครั้งหนึ่งเนี่ยได้หกรอบไม่สามารถเปลี่ยนเลข เลขออกแล้วมาเปลี่ยนเลขใหม่เลขออกแล้วมาเปลี่ยนเลขใหม่ไม่เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าคนที่ติดตามเขารู้ทัน
ครับผม
ครับ ก็ถือว่า เอฟ ซี ชัดเนาะ
ครับ
ครับ
ครับก็ถือว่า ฟังมามาเป็นพูดจาภาษาหวยลาวกันนิดหนึ่งว่าเอ๊ะ
ครับผม
เป็นวันที่นี่เป็นรอบที่สองซองที่หก
ครับ
วันที่ยี่สิบแปดเนาะ
เอ้ยไม่ซองที่ยี่สิบหก
ท้องที่ยี่สิบหก
แต่แต่วันที่ยี่สิบแปด
สอง
วันที่ยี่สิบแปดวันศุกร์
ครับ
ครับ
เลขซองล้านรอบนี้เป็นเลขใบใหญ่มาก ครับใบหนาเปี้ยเป็นเลขที่รับมากับมือ วันที่ยี่สิบแปดวันศุกร์
ใบเดียวไปเที่ยวได้หกรอบ
ใบเดียวประเทศหกรอบก็ถือว่า ทุกรอบทุกซองเนี่ยทุกซองเนี่ยมา ไม่เคยพลาดแม้เนี่ยเนาะ เข้าทุกรอบเท่าจริงๆผมก็ยอมรับว่าเข้า ท่านที่มาใหม่ยังไม่รู้ว่าซื้อตัวไหนก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
ครับบางคนทำไมคลิปที่สองที่สามทำไมตัวเลขเดิม
เออบางคนว่า
เออ
ที่สองทำไมไม่เอาไม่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 มาเลขใหม่มาสักที
เออ ครับ
ผมนี่อยากเอาเลขใหม่มาเหมือนกันแต่ว่าเลข โดยสูตรซองละล้านเนี่ยหนึ่งปีเต็ม
เป็นลักษณะอย่างนั้นนะท่านเนาะ
เป็นลักษณะที่ให้มาอย่างนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลขต้องครบ ครบถึงหกรอบถึงเปลี่ยนเลขได้
ครับ
ครบถึงหกวันครบถึงสองอาทิตย์ถึงเปลี่ยนเลขได้
ครับ
ยิ่งเลขออกแล้วผมอยากเปลี่ยนเลขใหม่เต็มที่เลขซองละล้านเนี่ยมันเคยออกติดกันมาสามเก้าเคยออกติดหนึ่งเจ็ดก็เคยออกติดกันมา
ครับ
ครับ
ครับเลขมันเคยออกออกตัวเดิมตัวเดิมเหมือนที่พระอาจารย์ท่านว่าหกรอบนี้มันจะมาชอบมาตัวเดิม
ครับ
ครับ
ครับเพราะเลข เลขลาวไม่เหมือนเลขไทยเลขไทยเนี่ยเน้นสามตัวท้าย เลขลาวเน้นสี่ตัว ไอ้สองตัวหน้าเป็นล่าง สองตัวหลังเป็น
ครับ
บน แต่ออกสี่ตัวแต่จับมารวมกัน
ครับผม
ซองละล้านเลยต้องเน้นตัดตัวหน้าครับทุกรอบ ไอ้สามตัวหน้าเนี่ยชอบออก อันนี้เรื่องจริง เก้าแปดศูนย์นั้นออกแปดศูนย์ก็ออกเนาะ ออกซองซองก่อนนู้นนะซองที่ยี่สิบสี่อ่ะ
ครับ
ครับ เกือบแตกสามตัวสามตัวจนมาแตกซองที่ยี่สิบห้าแตกสามตัวเน้น เอฟ ซี ก็ ถ้าดูในคลิปก็จะย้อนดูคลิปได้ว่าเราไม่มีการโกหก
ครับ
เอฟ ซี แม้แต่เดียวด้วยความจริงใจแล้วเลขที่เอามาเป็นเลขสะพานบุญ ขอบคุณเอฟ
เพราะว่า
ซี ที่ถูกและได้ร่วมร่วมค่าซองด้วยกัน
ครับ
ครับร่วมบุญเนาะ
ทำบุญ
ร่วมบุญกับร่วมบุญค่าซอง แล้วก็สนับสนุนเอส
ครับ
ใครที่มารับชมแล้วก็อย่าลืมขอหนึ่งกำลังใจกดไลค์ กดแชร์หนึ่งแชร์ของท่านมีความหมายเป็นการสนับสนุนช่องเหมือนกัน
ครับ
หนึ่งความคิดเห็นก็เป็นการเปิดช่องทาง
ครับ
ขอให้ท่านคอมเมนต์มาว่า ถามอะไรก็ได้ช่างสบายดีไหมแอดสบายเดินทางเลขชอบเลขตัวไหนให้คอมเมนต์มาก็ถือว่าเป็น เป็นการแสดงความเห็นเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็ชอบตัวไหนก็แสดงความคอมเมนต์มา ในซองที่ยี่สิบแปด ซองวันที่ยี่สิบแปดซองที่หก วันที่ยี่สิบแปดซองที่หกทับสองเนี่ย ให้ท่านคอมเมนต์มาว่าชอบตัวไหน
ครับ
แสดงความคิดเห็นมาว่าชอบตัวไหนชอบตัวนี้นะถูกกับโฉลกเลขของฉัน เลขนั้นอาจจะเป็นเลขมงคลวันนั้นก็ได้วันที่จะซื้อวันที่ยี่สิบแปดครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
อ่ะเรามารุ้นกันครับ
ครับลุ้นว่าช่างจะชอบตัวไหนเพราะเราที่เรามา
นี่ครับนี่ครับ
ที่เรามาทุกครั้งก็แต่ละรอบเนาะ
เห็นไหมครับชัดลำดู
อืม ตรงนี้ชัดครับ
เออตัวนี้แหละ
ตรงนี้แหละครับ
ชัดนะ
ตัวตัวนี้แหละ
ชัดครับตรงนี้ครับ
ตัวนี้ชัด เนี่ยท่านนี้ชัดเป็นกระดาษใหญ่มากซอยโพงนี่ เต็มแผ่นเลย
ขออภัย เอฟ ซี เนาะฟ้ามืดเร็วหน่อย
ฝามืดนิดนึงด้วยด้วยต่างคนต่างติดทำงานเนาะ
<laughs> ครับ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าก็ไม่พลาดหาให้ เอฟ ซี ตลอด
ครับผม เราก็ยังเดินทางมาให้เนาะครับเนาะ
ท่าน กับเดินทางมานี่เป็นซองที่หกดูตามนิ้วผมเนี่ย
ครับว่าช่างจะชอบตัวไหนเน้นตัวไหน
ช่างชอบตัวไหนครับ
ซองยี่หกรอบที่สองเนี่ย เป็นวันที่แปดผมชอบแถวบน
อืม
เก้าแปดหนึ่ง
อืม
ครับ
ศูนย์สามและหนึ่งเก้า
ครับ
ถ้าท่านซื้อให้ซื้อเก้าแปดด้วย
อืม
ถ้าชอบแถวบนนะเพราะว่าลาวนี่เน้นตัดหน้าให้ซื้อเก้าแปดนี่ด้วย
ครับ
อืม
เก้าแปดแปดหนึ่งนี่อย่าลืม แล้วก็
หกเป็นเก้าเก้าเป็นหกได้ไหมท่าน
ได้หกเป็นเก้าเก้าหกก็ได้ถ้าท่านชอบแบบตัวกลับนะ
ครับ
คือ
แต่ถ้าอาจารย์ให้มาประมาณนี้ก็คือว่า
คือตัวนี้
อาจจะเป็นหกแปดหนึ่ง ศูนย์สามหรือหนึ่งเก้าหรือหนึ่งหกอันนี้ก็ในกรณีที่ท่านชอบแถวเดียวอะ
ครับเท่าเดียว
อืม
แต่ถ้าจะชอบแถวทั้งหมดก็ไม่อยากให้กลับหกเป็นเก้าเพราะกลัวเลขจะเยอะแต่ถ้าเรามาเน้นเราชอบแถวเดียวเราเรากลับเป็นหกได้
ครับ
ครับผม
ถ้าถ้าอย่างชอบวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยชอบอย่างผมชอบแถวเดียว แต่ซื้อซื้อจริงอย่าซื้อทั้งหมด
ครับ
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 แต่ชอบแถวเดียวก็
แต่
เก้าแปดหนึ่งหกแปดหนึ่ง
แต่บางคนก็บอก บอกว่าเน้นเน้นให้ตัวเดียวได้ไหม เออ
เน้นให้ตัวเดียวผมเน้นสามตัวเนี่ยชอบออกเก้าแปดหนึ่ง
ครับ
อืม
ที่รองลงมาก็ศูนย์สามหนึ่งเก้า
ครับ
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 ตัวเด่นก็คือเก้าแปดหนึ่งเนาะ
ตัวเด่นคือเก้าแปดหนึ่งเลยเพราะว่าซองล้านเนี่ยชอบแตกสามตัว
ครับ
ชอบแตกสามตัวหน้านี่แหละ
ครับ
ครับ
ตัดเก้าแปดแปดหนึ่ง
ส่วนมาก
ครับ ก็ถือว่าวันที่ยี่สิบแปดวันพุธเอ้ยวันศุกร์
ครับ
วันศุกร์เนี่ยผมชอบเลขแปด ก็คือเก้าแปดหนึ่งเพราะมันตรงยี่สิบแปดเนาะ เก้าแปดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สาม ท่านที่งบน้อย หรือแต่สามตัวนี้อยากให้ซื้อไว้ทุกรอบดักไว้ตัวละบาทสองบาท
ครับ
ก็คือเก้าแปดหนึ่งศูนย์สาม
โอเค
ครับ เพราะที่ว่าแอดมาทุกรอบก็เพราะว่า
ครับ
ทำไมต้องใช้ตัวเลขตัวเดิมก็อยากให้ อ่าช่างจรวดนี่มาเน้นเนาะ
มาเน้น
เน้นว่าชอบตัวไหนเน้นๆครับ
ใช่ คือถ้าเน้นเนี่ย เน้นแถวบนวันที่ยี่สิบแปด เก้าแปดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สามหนึ่งเก้า เก้าแปด แปดหนึ่ง เนี่ยประมาณนี้คือเรา
ครับ
ครับ
มาเน้นเลขกันว่าคือเราไม่อยากให้ลืมเพราะว่ามันหกรอบแล้วเลขตัวเดิมไง
ครับ
ครับ
ถ้าเราไม่มาเน้นเลยอ่ะ มันก็จะลืมบางคนโอ้เสียดาย
ครับ
ลืมบางคนว่า
แต่เรา
ลืม
แต่เราเล่นได้ทั้งทั้งใบเนาะ
เล่นได้ทั้งใบ ครับแต่ว่าเรามาเน้นว่าชอบแถวไหนแถวบนกับแถวล่าง
แต่ละรอบ ครับ
ครับนี่ เอฟ ซี ลองเอาไปเสี่ยงดูวันที่ ยี่สิบแปด อย่าจำผิด
ครับครับเอาไว้อย่างนั้นนะท่าน
วันที่ยี่สิบแปดเนาะ
ครับ
ครับอ้าว
วันศุกร์
สุดท้ายนี้ขอขอให้
สองทุ่ม
ช่างจรวดให้พร เอฟ ซี หน่อยครับผม
ก็วันที่ยี่สิบแปดตรงกับวันศุกร์ศุกร์พรรษา
ครับ
เอาเลขพระอาจารย์ฝั่งลาวไปก็ ขอให้ซื้อแถวบน แต่ซื้อทุกตัวแต่เน้นแถวบนซื้อไปแล้วก็อธิษฐาน
ครับ
สองทุ่มขึ้นไปขอให้ท่านอธิษฐานว่า เลขซื้อเนี้ยขอให้ออกเลขนี้แหละ ออกให้ออกสามตัว จริงๆก็คืออยากให้ออกทุกรอบรอบละตัวก็ได้ ให้ออกน้อยๆแต่ทุกนานๆก็ดี ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเลขที่
โอเค
ครับ
ชอบเอาแค่ไว้
<coughs> แค่
มีโชคมีลาภทุกท่านเฮงๆปัง
หันเอยประมาณนี้เราไฟไฟมันไม่ได้
ครับ
ๆครับ
ครับ เอ่อที่นี่วิถีชาวบ้านและวิธีเรียบง่ายก็ต้องขอขอบคุณช่างจรวดนะครับพี่น้องครับที่คำมืดซำใด ก็ยังมาหาแนวทางดีๆมาฝาก เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
และขาดบ่ได้เลยคือ เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับที่มากดกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งช่างจรวดและแอดทั้งสองช่องนะครับพี่น้องครับที่ได้เดินทางมา
แชร์ ครับ ครับ
ร้อยร้อยลี่ ร้อยกิโล
<laughs> หลายร้อยกิโลไปกลับนี่ร้อยสี่สิบกิโลร้อยสิบกิโล
เออร้อยสิบเพื่อจะนำ
ครับ
อ่า
แนวทาง
แนวทางดีๆไปฝาก เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับต้องขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ